เร็วครับผมก็จะทำแบบนี้เหมือน
เรามาต่อกันกับ part สองนะครับ อันนี้ของผมเนี่ย อันนี้ใช่ป่ะของผม
อันนะครับ อันนั้นแหละครับ
ผมจะโยนไปข้ามลัดเลยเอ้า
ไปเดี๋ยวครับ
fail
อ้าว
อ่ะชึก
รู้สึกว่าคุณเร็วครับ
ผม fail หลายรอบแล้วนะครับเนี่ยโอ้ย
ต่อไปผมขอเริ่มก่อนบ้างนะครับ
ด่านนี้ไม่อำนวยนะ
อ้าวเชิญเลยครับคุณ
ผม
อัคร
อันนี้พา
เอ้ย
กรณ
พาสี่
ผมผมยังไม่ได้เล่นเลยอะอะไรอะ
ครับ
พาสี่เอาเหรอ
หก ห้าพาสี่ถ้าโยนมาหนึ่งแล้วโยนไปสอง
ไม่เป็นไรครับตอนนี้เลยปอน
แย่ผมได้โบดี้โบดี้
ปอนปอน
แล้วก็สี่อ๋อใช่ครับค่ะ
ปอน
เรียกว่าลูด้าเรียกว่าลูด้า
โยนอย่างนี้ ดูได้ครับโยนอย่างนี้เลย
ครับ
เฮ้ย
อ่ะ
ได้เหรอ
เกียน
ถ้าโยนอย่าง
มันไม่มีกฎห้ามเลยครับ
นี้ดิดูดูเขานี่มาอ๋อไม่พลาดไม่ข้ามไปมันไม่ถ้ามันเอ้าคุณเก็บบอลผมไปหาพ่อคุณเหรอครับเอามาสักลูกนึงดิอ๋อขอบคุณครับอ่าถ้ามีอย่างนี้
บ้า
บอกแล้วมันไม่มีกฎห้าม
ผมก็
สวรรค์
เนี่ยได้อย่างเงี้ย
มันไม่มีกฎห้าม
เข้าแล้วโฮอินวัน
มันไม่มีกฎห้ามแต่ผมเนี่ยแหละครับเป็นคนห้ามเองขอร้องล่ะอย่าทำอย่างนั้น
ไม่สน
สวรรค์
ผมโฮอินวัน
เอ้า
อ้าว
คุณตีน้ำแข็งทำไมอ่ะ
ผมโฮอินวันนะอย่าลืม
ขึ้นไม่ได้ครับ
รู้สึกว่าด่านด่านเอ้าคุณเก็บลูกบอลผมไปอีกแล้ว
คุณเก็บลูกบอลผมไปด้วย
คุณโยนมาให้ผมนะครับ
งั้นเอาสโนว์คืนไป
รู้สึกว่าด่านเอ
มา
stage นี้มัน fail แล้วล่ะเราต้องไป
จะให้เกียรติหรือเปล่าครับ
ใช่เรามาที่อื่น
เรามา
โอสองพาโอ้โห
เอ้าผมขอลูกบอลหิมะด้วยสิ
โอ้ พาสอง
ผมไม่ยังไม่ได้เลยอะลูกบอลหิมะ
โอ้มันมีสามหลุมนะครับมันมีสอง
อ่ะ
พาสองเอง
มีสองหลุมที่ fail นะครับหลุมน้ำคือหลุมน้ำหลุม fail หลุมจริงคือหลุมขวาหลุมนี้นะครับ
อ๋อ โอ้ยออกไม่ได้
ผมขอเริ่มก่อนนะ
นานตลอดละ
เอาแล้วลูกบอลหิมะผมล่ะผมไม่ได้ ผมไม่ได้เลย
ไม่ออกไม่ได้
อ้ายช่วย
พี่พี่ก้องครับ ขอลูกบอลหิมะหน่อยครับ อันหนึ่ง
เรียก
ช่วยด้วยออกไม่ได
โปรด้โปรดเรียกว่าคุณอัลกรนอนะครับอย่าเรียกว่าอย่าเรียกชื่อเล่นนะครับ
ไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
อย่าหวังโอ๊ยกล้องขอขอโทษ
ช่วยด้วยใครก็ได้มามา
เอ้าก็ผู้บอลผมล่ะ
ไม
เขาขอโทษเขาเก็บไปเอง่ เขาเก็บไปเองเขาขอโทษ
เอาเฮ้ย ผมโยนเอง
ช่วยด้วย
โยนใหม่ก็ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้า
ช่วยด้วย
ว
นี่คุณเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย
เอาละ
ช่วยด้วย
ลูกผมเป็นลูกไข่ครับดูครับดูครับ
เย้
ช่วยด้วย
สองสองอันพอดีครับสอง
ต่อไปตาตาคุณนะครับตาคุณเอาคุณเอาไข่มาหาพ่อคุณเหรอ
ผมได้พา ผมได้พาพอดีนะครับ
คุณเจ๋งอ่ะคุณใช้ไข่อ่ะเจ๋งอ่ะ ก๊อปไข่อ่ะเจ๋งอ่ะ
สงสัยเขาเสกมาผิดมั้งครับ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เสกเขาไปเก็บมาจากไก่เมื่อกี้อ่า you fail but
คุณได้โบกี้แล้วครับ
เฟลเลย
คุณได้โบกี้
อะติงอ่าตาผมนะครับผมขอนะ
คะแนนบวกหก
คุณเคซี่วูเอ้ไม่ใช่เคซี่วูเจนมันตัวเก่า
ตาผมตา
ตาผม
ผม
เอาไงล่ะ
ออกไป
เอา อ้าวทำไมเสียงมันอะเอะเอะเอะอะไรอย่างนั้นนะครับ ตาผมเหรอ เออก็ได้อืม
เฮ้ยหมาน้อย บอก
อ่าต่อไปคุณซาสึเกะ อ่ะคุณรู้ได้นะ ติ้ง
จุ๊บ
นี่ดูผมจะทำลูกเดียวเข้าหลุมไม่รู้เลย
ค่ะ
คุณเล่นผมทำไม่ได้หรอก อืมทำแล้วนะ โอ้ I fell again ชุบ
สวัสดีหมาน้อย
เย้ ลูกบอลกู
เอ้ยช่วยด้วย
ไอ้ก๊อฟกู บักลูด้าเอาก๊อฟกูมาอ่าขอบคุณครับ
อ่า ตีหมาตายเลย
คุณเป็นคนเจ้าเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลยคุณกรณอ ผมขอเริ่ม
ผมมีอีกตั้งหกอันอ่ะ
ผมผมขอเริ่มเลยได้ไหมครับเนี่ย
ผมก็กัน นะครับ เอาเลยครับ เริ่มเลย
โอ้นี่คุณเสกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ
ก็เสกสิครับ
พอแล้วเยอะเกิน อ่าผมไปแล้วผมโยนแล้วนะครับ
ขอด้วยครับขอด้วยครับ
ไม่ได้เสกอ้อ
ผมเริ่มก่อนนะครับ
อย่านะ
ผมเริ่มก่อนนะครับ
เฮ้ย
ผมเริ่มก่อนนะ
อ๋อโอเค เอ้ยหิวแล้วเสกเค้กให้หน่อย
เอาไม่แบ่งกันเลยอ่ะ อึบอึบ
เอาหน่อย
อึบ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 อ่ะแดกแม่งคนเดียว อ่ะผมขอผม
โอเคตีออก
อ่าเริ่มก่อนเลย
ผมขอเริ่มก่อนนะครับ
เนี่ยเรียบร้อย
อ่ะผมขอเริ่มก่อนนะครับหนึ่ง
เอาเลย
งั้นผม
เอา
งั้นตผมคนที่สอง
ผิดอันครับผิดอัน
สอง สามแป๊วเออ
งั้นผมคนที่สองนะ
ต่อไป ลุมอยู่ไหนอัปเป เออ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 
โบเอ้ย
อะไรมีเอฟเฟกต์
ได้เบอร์ดี้ครับได้เบอร์
เฮ้ยไกลลงครับ
เบอร์ดี้ครับเบอร์ดี้
ไม่ไม่เอากี่ลงไหม
โอ้
อ่าลงแล้วลงแล้วนะครับเนี่ยลงแล้ว
คุณเอานี่ไปครับเพื่อเท ว้าว
You fail รู้เนี่ย ผมไป stage ต่อไปเลยดีกว่าอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อผมยัง
โอ้ยพาฟ
ผมก็ได้เบอร์ดี้ครับ
โอ้ยคุณลุนอย่าแย่งผม
รู้สึกว่า
อ่าอ่า
โคเองนี้ยากมากเลยนะครับอ่าคุณมา
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
พาสี่ครับ พาสี่
พา
ผมอยู่ดิ
ภาษี
เรา
เออ
คุณ
มาสำรวจสำรวจก่อนดีครับสำรวจ
สำรวจแบบว่า
เอ้า
คุณอย่าหวังว่าคุณจะผ่านได้
ไอ้บ้า
เนี่ยหลุมมันอยู่ด้านหลังเนี่ย
โอ้ผมได้เบอร์ดี้นะผมได้เบอร์ดี้
ผมก็ได้เบอร์ดี้อะ
เราต้องพยายามโยนห้ามไม่ตก
เบอร์ดี้ทีน
เฟ
น้ำ
ล
ตกน้ำ fail แล้วครับตกน้ำถือว่าฟาวใช่ป่ะ
ใช่
ตรงน้ำถือว่าฟาร์มต้องเริ่มใหม่
นี่ เป็นไงครับ อะไรวะเนี่ยให้กูทำ
ภาษีนะอย่าลืม
เมื่อถึงเดือนเมษาหนุ่มบ้านนานั่งฝัน
Yes
คอยคนรักคอยคนรักจากกัน
สวัสดีผมนะ
เข้าแล้วเหรอ
ผมเข้าแล้ว
ผมเข้าแล้ว
อ้าวเอ้ยยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตกเอ้ยพอดีเลยยังไม่ตกเลย
อ่าแล้วแต่คุณนะ เออแล้วคุณจะไปเก็บลูกไงครับเนี่ย
คุณลูนเราไปรอตอนต่อไปดิ
stage ต่อไป stage ต่อไปยากโคตรๆ
เดี๋ยวคุณรอผมด้วยผมยังไม่ได้ผ่าน
วะ
stage นี้
ผม
ผมได้เบอร์
เลยอะ
รออยู่ผมรออยู่
ดี้ครับผมได้เบอร์ดี้
รอผมด้วยแล้วคุณก็มาเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยดิ
ผมได้เบอร์ดี้
อะไรนะ
โอ้โห
อู้ อู้
เออผม
อู้
เบอร์ดี้ครับ
fail ผม fail
อู้
อืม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 มาอะชั่ว อะไรครับ strike แล้ว เอาต่อไปเอาคุณไม่รอ
เปล่านะผมไม่ได้อะไรนะ
พวกคุณไอ้พวกชั่วคุณไม่รอผมเลยอะ ชั่วมาก
เปล่า
ผมจะต่อละ
วิ่
ไปสำรวจโอ้คุณก้องไปก่อนเลยครับ
เอายายา
อันแนะนำก่อนก็ได้อะคุณลูด้า
เย่เข้าแล้ว
คุณลูด้าเขาชื่อว่าปอนนะครับ อ่าแล้วคุณลูนนี่เขาชื่อว่าบุญนะครับ แล้วไอ้คุณอกรนอฟปัญญาอ่อนนี่เขาชื่อกล้องนะครับ
เหรอครับ เจอครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีตั้งนานนะครับ
เออใช่ลืม อ่าหมูร้องหน้าอนาถมากเลยอะ อ่า
โอเคครับผมได้เออ ไปดูก่อนพาเท่าไหร่
อ่าผมผมขอนะครับ
ผมเล่นเนื้อว่าทาง
โอ้
พาห้าเหรอครับผมได้โบกี้
เฮ้ยดู คุณปอนเขาเล่นเขาเล่นกายกรรม
ผมก็ได้โบดี้ครับ
ที เอ็น ที นะครับ
คุณได้เท่าไหร่เหรอครับ
นี่ดู
ผมได้สามสี่ครับ
นะครับ
ผมได้โบกี้ครับ
เอาเฮียคุณรอผมด้วยดิสัตว์
อันก็ไป desert
อ่ะไปก่อนเลยอ่ะ
ทราย
I feel game อ่ะโยนเล่นซะเลยอ่ะอะปิ้ว อะปิ้ว
เอ้ยคุณเกอร์ดูคุณเกอร์ดู
อะปิ้ว
คุณเกอร์คุณเกอร์
เฮ้ย
อ๋อมันมีป้ายบอกคะแนนด้วยไง
ผมขอเริ่มก่อนนะครับ
นี่ได้แล้ว
เกอร์เกอร์คุณเกอร์ดูคุณเกอร์
ผมขอเริ่มก่อนนะคราวนี้
อะไร
ชู
โอ้เกียนดูด
จอม ไม่จอูมครับไม่จอม
เขาเรียกว่าเกียร์แบบมีสาระ
ได้ eagle ครับ eagle
เดี๋ยวผมขอเสกเอ่อ snowball หน่อยนะ
เออเออนี่ว่าแต่ว่านี่มันคือที่ไหนเนี่ย
eagle ครับ eagle
อ๋อ scoreboard
คือ
เจ๋ดีก็
ได้เฮ้ย อืม
นี่
มีเคอร์คัสด้วย
เดี๋ยวเราเราเราอย่าเพิ่งมายุ่งกันตรงนี้ตรงนี้คือ scoreboard นะครับ มันเป็นที่
อ๋อสกอร์
บอกสกอร์
เย้
สกอร์
ผมได้สองคะแนนนี่ไง
อ่ะ ไม่อะ
ผมก็ได้สอง
ก็ปักไว้ ปักไว้เลยครับปักไว้เลยครับ
คุณดูผมนี่
ผมไม่ได้เอาป้ายมาปักหน่อย
คุณดูผมนี่เอาไงล่ะเอาไงล่ะนี่นี่ไม่ผ่านให้มันรู้ไปเออตีกูอีก
ได้
อ่าอ่า
เออเพื่อนผม
ได้โบ
เราเราเราไป set score กันเลยเดี๋ยวนะ
เย้หวัดดีเพื่อนรัก กินนี่มา อืม โอ้นายคงจะอร่อยมากเลยสินะ ไม่ดูเลย
เออเออ หลุมอนาถมากนะครับ
วิ
เอว fail นะครับตกน้ำนะครับ
อ้าวอ้าว
เพื่อนคุณทำร้ายตัวเองนะครับ sorry guys เดี๋ยวผมโยนก่อนนะ
ทำไมเธอแรงเฮ้ย อุ้ย
ผมจะไปดูหลุมแต่ละหลุม
วู้ฮู้
โอ้ยช่วยซังพุชิแค
อะไรเอ่ย โอ้อ้าวผมก็
ผมไม่เล่นแล้วนะครับอันนี้
ใช่ครับ
ขี้เกียจ
fail
ไม่ค่อยเล่นแล้วไม่ค่อยอยากเล่นแล้วซอมบี้
เล่นแล้ว
อ้าวไม่ตกโอ้ย fail อ่าฮะ
ไม่ชอบเล่นอ่ะ
นี
เฮ้ย่มีมีตุ๊กตาหิมะด้วยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
ลงไปแล้ว ช่างมัน